คือพี่น้อยอะเคยซื้อคัชชูเนาะแล้วปรากฏว่าแบบพี่น้อยเป็นกระดูกโปนใช่ไหมพี่น้อยก็จะเลือกเท้าความยาวที่มันแบบพอดีเท้าเป๊ะพอความยาวพอดีเท้าอ่ะมันบีบข้างหน้ามันแบบว่าจะร้องไห้อ่ะพอมันบีบข้างหน้าพี่น้อยก็เริ่มแบบว่าเอ๊ะเพิ่มไซส์หน่อยดีไหมนะมันจะได้กว้างขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
เพิ่มไซส์มาข้างหน้าเทส้นหลุดจ้า
<laughs> หลุดค่ะข้างหน้าสบายจริงแต่ว่าเดินเราหลุดใช่ไหม
ใช่ข้างหน้าสบายจริงเดินไม่ได้เดินแล้วหลุดเลย
ค่ะ
อันเนี้ยคือมีอะไรที่จะเป็นแบบเคล็ดลับแนะนำที่นี่บ้างไหมคะ
อืม อืม ก็คือหารองเท้าไซส์ใหญ่แล้วหลุด
อืม
ไซส์เล็กแล้วบีบอะไรอะค่ะจบที่ซีรีส์นี้เลยค่ะเป็นซีรีส์
อืม
Bunion Fit ค่ะซึ่งจะมีที่
อ่า
Shoes-Republic แล้วก็เป็นของญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยข้อดีของน้องก็คือตัวนี้จะเป็นหนังแท้นะคะแล้วก็จะมีระดับความกว้างให้เราได้เลือกถึง3ระดับก็คือตั้งแต่ 3E 4E แล้วก็ 5E โดยที่ไม่ต้องเพิ่มไซส์เพื่อให้เท้าเราหลุดเลยค่ะก็คืออิงตามไซส์ปกติได้เลย
ข้างในดูแบบว่านุ่มนิ่มมากเลยอะ
ค่ะด้านในจะเป็นบุ
อยากให้จับ
liner นุ่มๆอะค่ะตัวนี้จะช่วยลดการเสียดสีสำหรับลูกค้าที่มีกระดูกโปนหรือว่า bunion ออกมาตัวนี้ค่ะเขาจะยืดออกแล้วก็ลดการเสียดสีจากด้านในได้เลย
ด้านหลังมีนิ่มๆด้วยนะ
ค่ะมันจะมี cushion เสริมเพื่อกันกัดเหมือนกันกัดด้านหลังก็คืออิงตามไซส์ปกติแล้วก็เลือกความกว้างของหน้าเท้าของเราได้เลยค่ะ
แล้วอันนี้คุณคนนี้ชื่อ
อันนี้ตัวนี้คือ
เลโนะ
น้องเรโนะค่ะแล้วก็มี
คุณคนนี้ชื่อน้องโชโกะต่างกันยังไงอะคะ
โชโกะค่ะ ค่ะรูปเท้ากว้างอูมมีเนื้อหลังเท้าเยอะเนยก็จะแนะนำเป็นน้องเรโนะใช่ค่ะ
น้องเลโนะ น้องเลโนะคนนี้ค่ะ
ตัวนั้นก็จะ
จะมีแบบว่าเท้ากว้างอูม
กว้างอูมมีเนื้อหลังเท้าเยอะค่ะ
มีเนื้อเยอะๆก็ไม่ต้องกลัวเพราะมันเป็นยืดๆเนาะ
ใช่ไม่เจ็บไม่บีบไม่รัดนะคะ
แอบเก๋ตรงที่ <laughs> ไม่เห็นกระดูกโปน <laughs> เพราะทุกทีคือมันจะเป็นปนๆออกมามันจะแบบว่าไม่ค่อยสวยเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือพรางได้เลยแล้วก็ความนิ่มอย่างที่พี่เนยบอกก็คือ support ตรงนี้ support ข้างๆ support ทั้งอันเลยอะค่ะแล้วก็เหมือนอีกอย่างหนึ่งคือจริงๆตอนแรกเห็นเลโนเนี่ยเหมือนเขาจะย่นๆเนาะแต่พอใส่จริงๆแล้วอะค่ะเหมือนพอก้าวไปอะมันก็ไปกับรูปเท้าก็คือไม่มีการปูดขึ้นมาแล้วก็เรารู้สึกว่ามันสวยด้วยก็คือรู้สึกมั่นใจไม่ติดกระดูกโปนเหมือนทุกครั้งที่ใส่คัชชูก็คือกลายเป็นไม่กลัวคัชชูละถ้ามีน้องเลโน
แล้วก็อี
และน้องคนนี้โชโกะ
กหนึ่งก็คือน้องโชโกะโชโกะเหมาะกับลูกเท้าที่เท้ากว้างแบนๆมีแบบเนื้อหลังเท้าแบบไม่ได้เยอะมากตัวนี้มันจะเกาะและกระชับสำหรับรูปเท้าที่แบบกว้างกระดูกอะไรเงี้ยค่ะมีกระดูกโปนแล้วกว้างแล้วแบนบาง
ดูของเราโอเค
กว้างแบนบาง
ก็จะเป็นแบบว่า
<laughs> ค่ะ
กว้างแบนบาง
ค่ะมันจะกระชับ
<laughs> ที่พี่เนยบอกนะคะตรงนี้ก็จะคือจะกระชับขึ้น
ใช่
แต่ก็คือยังมีนิ่มๆอยู่ชอบความนิ่มๆโชโกะอันนี้คือโชโกะค่ะแอบน่ารักดีเหมือนกันไม่เห็นบันเนียนเลยไม่เห็นกระดูกเท้าโปนเลย very good
ค่ะ ทรงนี้จะกระชับกว่ารุ่นเมื่อสักครู่นะคะก็คือกระชับกว่าเรโนะเพราะว่า
อืม
ด้วยสรีระของเขาตรงนี้ค่ะเหมาะกับเท้ากว้างแบนๆมันจะทำให้โอกกระชับเท้าเวลาเดินมันก็จะไม่หลุดเท้าอะค่ะ
อืม โอเคเลยเพราะว่าทุกทีอ่ะที่พี่น้อยไปเลือกคัชชัวก็คือหลุดตลอดอันเนี้ยก็ไม่ต้องเลือกอันใหญ่กว่าเดิมแล้วไม่ต้องเลือกอันใหญ่กว่าเท้าตัวเองแล้วเนาะแล้วก็
มันจะเกาะเท้า ใช่
เนี่ยมันยังใส่สวยอยู่เลยอ่ะยังมันไม่เห็นกระดูกโปนอ่ะโอเคก็คือไปอย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะ
ใช่
ก็ไม่เจ็บ